เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ 13 มิถุนายน วันนี้ครับมาเริ่มกันที่สถานการณ์ของวิกตอร์ยูเคเรสดาวยิงตัวเก่งจากสปอร์ติ้งลิสบอนกันก่อน ที่เมื่อคืนมีอัปเดตที่น่าสนใจเข้ามาพร้อมๆกัน 2 รายงานเดี๋ยวเริ่มต้นที่ตัวของวิกตอร์ยูเคเรสโดยตรงก่อนครับที่เจ้าตัวเนี่ยได้โพสต์ความเคลื่อนไหวผ่านสตอรี่ใน Instagram ด้วยประโยคที่ว่าตอนนี้มีการพูดคุยกันมากมายซึ่งส่วนใหญ่ไม่เป็นความจริงและผมจะพูดถึงมันเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมโดยกับประโยคที่โยเคเรสโพสต์นี้ครับก็เป็นช่วงหลังจากที่บรรดาสื่อออกมาให้ข่าวว่าเฟเดริโก วารันดัสประธานของลิสบอนผิดคำพูดเรื่องการจะปล่อยตัวเขาออกจากทีมในตลาดซัมเมอร์นี้หากว่าได้ค่าตัว 60 บวก 10 ล้านยูโรแต่ภายหลังนะครับตัวของวารันดัสออกมาตอบโต้ต่อเรื่องนี้ว่ามันไม่ใช่ความจริงและจนถึงตอนนี้ครับทุกอย่างก็ยังดูคาราคาซังไปหมดแต่จากโพสต์ใน X ของฟลาบิซโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวคนดังนะครับเหมือนเจ้าตัวน่ะจะรู้มาว่าที่วิกตอร์ยูเคเรสโพสต์ไปนั้นน่ะหมายถึงบทสัมภาษณ์ของเฟเดริโก วารันดัสโดยตรงเลยครับและหลังจากนี้ครับต้องลุ้นดูว่าเรื่องมันจะจบแบบไหนเพราะว่าราคาเปิดมาในหลัก 60 บวก 10 ล้านยูโรมันก็ถือว่าแพงเอาเรื่องแล้วนะครับและก็เสี่ยงสำหรับยูเคเรสที่อายุแต่หลัก27 ปีแถมเกมประสบการณ์ในลีกใหญ่ไม่มีเลยด้วยแต่หากว่าต้องจบในราคา 80 ล้านยูโรจริงๆก็ถือว่าน่าสนใจเลยครับว่าทั้งอาร์เซนอลและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะลุยกันต่อหรือเปล่าสำหรับดีลนี้ถึงแม้ว่าจะมีข่าวลือว่าทั้งสองสโมสรเตรียมจะยื่นข้อเสนอแรกลองเชิงไปก่อนแล้วก็ตาม อีกอัปเดตของวิกตอร์ยูเคเรสนะครับก็เป็นความมั่นใจของเอริกนีว่านักข่าวระดับเทียร์ 1ของสื่อสวีเดนครับที่เจ้าตัวเนี่ยระบุผ่านทางอัฟตันบราเดตสื่อบ้านเกิดว่าผมคิดว่าวิกตอร์ยูเคเรสจะเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่นหน้าซึ่งประโยคนี้ครับกำลังถูกแชร์ออกไปเป็นวงกว้างอยู่ในตอนนี้ด้วยและนอกจากนี้ครับเอริกนีว่ายังเผยอีกว่าในตอนนี้เอเย่นของวิกตอร์ยูเคเรสได้อ้างว่าพวกเขานะมีหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่สปอร์ติ้งลิสบอนสัญญากับพวกเขาว่าจะปล่อยวิกตอร์ยูเคเรสออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ด้วยราคาเบื้องต้น 60 ล้านยูโรและก็ add-on อีก 10 ล้านยูโรอยู่ในมือพวกเขาแล้วด้วยเช่นกันครับซึ่งกับเรื่องนี้ครับเอาตรงๆก็ไม่รู้ว่าจะจบแบบไหนรวมถึงตัวนักเตะน่ะจะได้ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยหรือเปล่าก็ต้องตามลุ้นกันต่อไปด้วยครับ มากันที่ข่าวต่อไปครับกับการเปิดตัวมาทิอุส กุนญ่าอย่างเป็นทางการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังแฟนผีนารอภาพชูเสื้อกันได้เกือบ 2 สัปดาห์เต็มๆเดี๋ยวรายละเอียดของดีลนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจ่ายเงินค่าตัวเบื้องต้น 62.5 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นค่าฉีกสัญญาให้กับวูฟแฮมตันโดยจะแบ่งจ่ายออกเป็น 3 งวดด้วยกันนะครับตลอดระยะเวลา 2 ปีจากนี้และตัวนักเตะครับจะเซ็นสัญญายาว 5 ปีและก็มีออปชั่นขยายออกไปอีก 1 ปีด้วยกัน ในส่วนเรื่องของค่าเหนื่อยเดี๋ยวคงต้องรอดูอัปเดตกันอีกทีนะครับเพราะว่าบางแหล่งข่าวก็บอกว่าได้รับ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์บางแหล่งข่าวก็บอกว่าไม่เกิน 180,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์บางแหล่งข่าวก็บอกว่าได้ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์และก็จะขยับไปเป็น 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หากว่าสามารถพาทีมกลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในปีหน้าได้สำเร็จซึ่งต้องบอกว่ายังไม่มีเจ้าไหนให้คำตอบได้ตรงกันเลยเนาะและที่สำคัญเว็บไซต์ที่ใช้อ้างอิงเรื่องค่าเหนื่อยของนักเตะอย่าง capology.com ก็ยังไม่ได้อัปเดตค่าเหนื่อยของมาริอุส คุนญ่าที่รับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราด้วยนะครับทางนี้ครับหลังจากจรดปากกาเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการตัวของมาริอุส คุนญ่าก็ได้กล่าวเปิดตัวด้วยบทสัมภาษณ์แรกเอาไว้ว่า เป็นเรื่องยากที่จะบรรยายความรู้สึกของผมออกมาเป็นคำพูดนะสำหรับการกลายเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสมัยเด็กนะผมอยู่ที่บราซิลผมก็ดูพรีเมียร์ลีกที่บ้านย่าของผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมโปรดของผมที่อังกฤษและผมก็ฝันที่ใส่เสื้อสีแดงตัวนี้มาโดยตลอดผมอยากขอบคุณครอบครัวของผมและก็ทุกคนที่ช่วยฝันกลายเป็นจริงผมอดใจรอที่จะได้เริ่มต้นปรีซีซั่นกับทีมไม่ไหวแล้วเพื่อที่จะทำความรู้จักกับเพื่อนร่วมทีมของผมและก็เตรียมตัวสำหรับซีซั่นใหม่ทั้งหมดที่ผมโฟกัสก็คือทุ่มเทอย่างหนักเพื่อเป็นส่วนสำคัญของทีมและก็ช่วยสโมสรแห่งนี้ให้กลับมาสู่ระดับท็อปให้ได้อีกครั้งและกับมาติอุส คุนญ่าครับก่อนที่สโมสรจะได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเจ้าตัวเนี่ยก็ได้โพสต์ในอินสตาแกรมในภาพสีเสื้อสีแดงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมใส่แคปชั่นที่บ่งบอกว่าเขากำลังทำตามฝันกับการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วจริงๆด้วยประโยคที่ว่าสิ่งสำคัญคือการที่คุณได้ทำตามความฝันของคุณเองซึ่งก็ถือว่าดีลนี้มาด้วยใจล้วนๆครับและก็หวังว่าการพบกันครั้งนี้เจ้าตัวเนี่ยจะช่วยยกระดับทีมขึ้นมาได้อย่างที่ทุกๆคนคาดหวังนะครับ ต่อเนื่องกับเรื่องของมาริอุส คุนญ่าครับมาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเจสันวิลค็อกซ์ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของสโมสรที่ได้กล่าวต้อนรับกองหน้าทีมชาติบราซิลรายนี้กับดีลแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้ว่าการคว้าตัวมาริอุส คุนญ่าคือหนึ่งในเป้าหมายหลักของเราสำหรับซัมเมอร์นี้เราดีใจอย่างยิ่งที่เราสามารถปิดดีลนี้ได้ตั้งแต่ช่วงต้นของตลาดนักเตะเขาพิสูจน์ตัวเองมาแล้วว่าเขาเป็นหนึ่งในกองหน้าที่น่าตื่นเต้นที่สุดคนหนึ่งและก็ทรงประสิทธิภาพที่สุดคนหนึ่งของพรีเมียร์ลีกจากผลงานกับวูฟแฮมตันรวมถึงก่อนหน้านี้ในการเล่นที่สเปนและก็เยอรมนีด้วยเขามีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่เรามองหาเพื่อการสร้างทีมที่แข็งแกร่งมีพลังและก็น่าตื่นเต้นซึ่งสามารถท้าทายเพื่อคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆได้ ไปกันที่อัปเดตเรื่องราวของราสมุส ฮอยลุนบ้างนะครับที่อนาคตก็ยังดูคลุมเครือจะอยู่หรือว่าได้ย้ายออกจากทีมช่วงซัมเมอร์นี้ถึงแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะยืนกรานผ่านบทสัมภาษณ์ล่าสุดว่าเขาต้องการอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปตามสัญญาที่เซ็นเอาไว้อย่างไรก็ตามครับล่าสุดรายงานจากร็อบดอลสันนักข่าวของ ESPN ได้ออกมาเปิดเผยว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงต้องตัดสินอนาคตของราสมุสฮอยลุนโดยที่ตอนนี้ครับมีหลายข้อเสนออยู่บนโต๊ะเจรจาแล้ว และตัวแทนของราสมุสฮอยลุนเองก็ได้พูดคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วด้วย เกี่ยวกับแนวคิดของสโมสรต่ออนาคตของราสมุสฮอยลุนซึ่งก็ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจน และในขณะเดียวกันก็มีอีกหลายทีมกำลังรอดูท่าทีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับว่าจะเอายังไงกับกองหน้าวัย22 ปีรายนี้และนอกจากนี้ครับทางอัลเฟรโด เปดูล่านักข่าวของสปอร์ตอิตาเลียก็ได้รายงานด้วยว่านาโปลีที่เคยแสดงความสนใจราสมุสฮอยลุนตอนนี้พวกเขาเนี่ยกำลังตัดสินใจเลือกเซ็นใครคนใดคนหนึ่งอยู่ครับระหว่างดาวินนูนเยสกองหน้าของลิเวอร์พูลหรือว่าจะเป็นราสมุสฮอยลุนของทัพผีแดงเรานั่นเอง อัปเดตต่อมาครับเป็นของทางเบนจาคอบกับเรื่องผู้รักษาประตูที่เข้ามาได้ไม่เว้นวันอยู่ที่วันนี้ครับเป็นข่าวลือร่วมกับทางเจมส์แทรฟฟอร์ดจอมหนึบของเบิร์นลีย์น้องใหม่ของศึกพรีเมียร์ลีกและก็เป็นผู้รักษาประตูมือ 3 ทีมชาติอังกฤษด้วย ที่เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทัพผีแดงของเรามาที่พักใหญ่เลยนะครับและตอนนี้เจ้าตัวนะก็เหมือนกำลังเจรจากับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอยู่อีกหนึ่งทีมด้วยเช่นกันล่าสุดครับทางเบนจาคอบอัปเดตสถานการณ์ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับนายด่านรายนี้ว่ามันชัดเจนมาโดยตลอดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากจะได้ตัวเจมส์แทรฟฟอร์ดผู้รักษาประตูวัย 22 ปีของเบิร์นลีย์มาร่วมทีม และก็จัดเป็น top list ในตำแหน่งนี้ แต่สถานการณ์ตอนนี้มันก็ยังไม่มีทางเกิดขึ้นได้ เนื่องจากว่าค่าตัวของเจมส์แทรฟฟอร์ดสูงมากเกินไป และยิ่งหากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถปล่อยตัวอังเดรโอนาน่าออกจากทีมได้ ก็จะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับดีลนี้ด้วยครับ และโดยเฉพาะการที่เจมส์แทรฟฟอร์ดก็ต้องการรับประกันตำแหน่งมือหนึ่งในทีมด้วยเช่นกัน มาอัปเดตสถานการณ์ของไบรอัน เอมเบอโมกองหน้าจากเบรนท์ฟอร์ดกันหน่อยครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ายังไม่มีอะไรคืบหน้ามากมายนักโดยเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทางเจมส์ดาร์เกอร์นักข่าวระดับเทียร์ 1ของเดอะเทเลกราฟสื่ออังกฤษ ได้ออกมาย้ำให้แฟนผีสบายใจมากขึ้นมากกว่าครับโดยเจ้าตัวเนี่ยได้ยืนยันว่าตอนนี้ไบรอัน เอมเบอโมตัวรุกวัย 25 ปี ชาวแคเมรูนของเบรนท์ฟอร์ดมีแนวโน้มที่จะใกล้เข้าร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วด้วยค่าตัวรวมๆ 60 ล้านปอนด์และหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสร็จสิ้นข้อตกลงกับมาติอุส คุนยาก็อีกไม่นานแล้วครับที่ดีลของไบรอัน เอมเบอโมจะแล้วเสร็จตามอย่างแน่นอนและทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ได้มองไปที่การเสริมทัพนักเตะรายที่ 3 เผื่อเอาไว้แล้วด้วย และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 13 มิถุนายน หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ